กระโดด สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ก็มาพบกับ IndyIme
มิวมิวอันนี้
ก็จะมาเล่นเกม Princess Tycoon เกี่ยวกับเจ้าหญิงสร้างโรงงานนะคะ แล้วก็มีอาวุธ อันนี้ไม่ใช่อาวุธอันนี้ก็เป็นอาวุธเหมือนกันนะนี่นี่แต่เป็นนก
อีคว้างเลย
อย่างเว้ย แล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมกับมิวมิวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมาสร้างไทคูน เธอฆ่าน้องฉันได้ไง ทุกคนคือแบบเขาตายเลยนะพอโยนมีดแค่นิดเดียวแล้วเขาเออ เธอเธอทำอะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยมาสิมาสิเธอหาเรื่องฉันเหรอ เย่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 เออแข็ง
ค่ะ
เอ้ยอาวุธฉันหายหมดเลย
Two thousand years later.
เร็วๆทุกคนรีบๆเข้ามายิงเข้ามา
ว้า
โดนแจ๊กแข็ง นะคะยังไงเขาฆ่าไม่ได้อยู่ดี วายวาย คือแบบเขาจะฆ่าเราตลอดเวลาเลยใช่ไหม
เออ วันนั้นเขาก็ชอบค่ะ
แช่แข็งสิ แช่แข็งฉันสิ ฉันเปิดให้ก็ได้ อายา
ตาย
นี่ใครที่
เฮ้ยเมื่อกี้มีกล่องเพชรดังด้านบนหลังคาที่ด้วย
แบบ พี่ก็มีเอ้าหยิบไม่ได้เฉย
รีรีบสีก็ตัว
สีกับตัว <laughs> สีกับตัวคืออะไรอ่ะ
สีก็ตัวไม่รู้ ซื้อตัวซื้อตัว
เอ้ยเกือบซื้ออยู่แล้ว กี่บาทเนอะโอ้ไม่แพง เนี่ยโอ้ยแพงมาก โอ้ย ฉันทนไม่ ฉันทนไม่ไหวจริง
โอ้ยตัวคุณน่าเกลียด
ออกไปฉันจะเอา คนคือแบบตัวโคตรอลังการ
แต่หนูไม่ชอบหน้าเขามาก
ปากอืม พร้อมจุบได้ตลอดเวลาเดี๋ยวนี้
โอ้ยรวมร่างไม่ได้
ลงล่างไม่ได้เพราะเขาตัวใหญ่เกินไป
ไปเหยียบหัวเขาดิ
ลื่น ลื่นมันลื่นเห็นไหม
หัวเขามันดื้อไหนหนูขนเหยียบหัว
เลีย
เหยียบหัวที่หน่อย
no แต่ผมเขาถักมาสวยเลยนะ
อืม
แต่ดูหน้าสิฮะ
หนูไม่ชอบหน้าเขา
เขาใส่มงกุฎมาด้วยเห็นไหม
อมหญิง
องค์หญิง
อมหญิงที่น่า แต่เขาก็น่ารักอยู่
เธอ
จะยิงทุกคนที่มานี่
โอ้โหเธอเป็นยามเหรอ ฉันอยู่ด้วยสิ เราเหมือนกันเป๊ะเลยฝาแฝดแต่ชื่อไม่เหมือนกันไปดีกว่า
อ้าวอย่า
จะดู ตรงนี้ก็เป็นที่เอาเพชรนะคะทุกคน ตรงเนี้ยเป็นที่ไปเอาเพชรนะคะนี่ นี่นี่นี่ตรงเนี้ย ถ้าเหยียบตรงนี้เราก็จะได้เพชรมาเยอะแยะเลย รวยเป็นเศรษฐี มีมี
ก็นี่ไงตัวเนี้ย
โอเคนะคะ เราก็จะมาแก้แค้นผู้หญิงคนนี้ที่เขาชอบฆ่าเราตลอดเวลา อืมเธอจะตายแล้ว อืม โอ้โห คือแบบธนูเต็มไปหมดเลย โอ้ยธนู เฮ้ย มีสองอันเลยเห็นไหม ธนู อุ้ย นี่ไม่ออกมาจากปากด้วย เฮ้ย เธอใครอ่ะ อ๋อ เธอคือบิว โอเคนะคะ เราก็จะไปเอาเพชรข้างในนั้นนะ เออโอ้ย เธอเกือบเข้ามาอยู่แล้ว เข้ามาเลย ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นเขาเข้ามาก็กดตรงนี้ หรือถ้าอยากให้คนอื่นเขาเข้ามา กดตรงนี้เลยนะคะ กดปุ่มอันนี้ นี่ก็ใส่เข้าไปในนี้นะคะ ก็เข้าออกได้นะคะทุกคน ก็ อันนี้เพชร ถ้าอยากได้เพชรเยอะๆก็ต้องสร้างตรงนี้นะ นี่ ต้องสร้างตรงนี้แล้วก็เพชรมันก็ อุ้ยมิ้วกล่องเพชร กล่องเพชรนั้นก็เอาเพชรได้นะคะ นู่น เราจะสุ่มเพชรให้นะ เราจะเอาไปให้ดูนะ นี่ พอเราก็ไปโดนนะคะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะหมุน ก็หยุดที่อันนั้น จะได้มา นี่ ได้มาตั้งพันบาท เห็นไหม เธอตัวฉัน เอ้ย นู่นทุกคน กล่องเพชรมิว กล่องเพชร ไปเอามาเร็ว เอ้ย เธอขโมยธนูฉันอีก เออ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่เกมผู้หญิงเธอเข้ามาจากไหนกันนี่
ใช่
เยอะแยะเลยนี่ อย่า เธอคือใครออกไปให้หมด เธอคือผู้หญิงลูกชาย
เฮ้ยนี่หนูหนูก็ดูสามารถจะดูสมิ
ผู้ชายห้ามเข้ามา นั่นใครนี่ เมื่อกี้เข็มค้างอะไร มันเดี๋ยวเราจะมาฆ่าผู้ชายสองคนนั้น เธอ ฆ่า มันจะฆ่าค่ะ
อืมอืม
หนูว่าฆ่าอันนี้นะ เฮ้ย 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 มาอยู่กับฉัน ออกไป
เออ
นี่ ที่เธอเนี่ยมันเกมผู้หญิง
พี่ช่วยหนูหน่อย
โอ๊ย
เมื่อกี้ผู้หญิง บ้านหลังนั้นใกล้ๆหนูว่าเขามาฆ่าหนู
ใกล้ๆหนูแล้วบ้านสองคันนี้ของอันนี้คนนี้เหรอ
เอา
โอ้ยประจำ ยิงเลย
เฮ้ยอย่ายิงฉันสิ
อันนี้คือเกมเหมือนแบบฆ่ากันสร้างสร้างบ้าน แล้วก็เอออะไรก็ไม่รู้เยอะเลย
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ นี่แหละ
ฆ่าทุกคนฆ่าทุกคน
จะลองเงินให้มัน
โอ้โห คือแบบเขาเขากวนประสาทฉันมาก ออกไปเลยเพื่อน ธนูเต็มตัวเขาเลยเห็นไหมมิว
Two thousand years later.
โดดกระโดด ขึ้นมาสี่ขึ้นมาสี่
ขึ้นมาเลย
เราจะฆ่าเขานะคะ แต่เมื่อกี้ที่หยุดพูดไปคือแบบฉันยิ้มมาก ยิ้มปากอันนี้อะยิ้มปากจนจะฉีกอยู่แล้ว
เขาจะตายอยู่แล้ว
เออ
นี่มาเร็วผมจะแย่งตัวเขา
ฉันวิ่งฉันว่าฉันวิ่งเร็วไม่ได้ฉันกำลังวิ่ง นี่แหละคือการวิ่งของฉัน มาลาดอนวิ่งมาลาดอน
เฮ้ยผมขอคุณ
มามามา เออนี่ ขึ้นไปเกือบได้แล้ว เออรอสีแดงออกไปก่อนนะคะ เออลงมา ลงเข้า
ไปเล่นโกนพี่โกน พี่โกนไป
เธอฉันเหมือนเธอเลยอะเธอ เธอไปขโมยตัวฉันมาทำไม ไปขโมยตัวฉันมาทำไม สวัสดี เธอเอาหน่อยไหมฉันให้ ว้าว งั้นคลิปนี้ก็จบกันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย